อ่ะนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะลูก เอ่อ แชร์หน้าจอ
หน้าจอก็ได้แต่ใช้ไม่เป็น
เหรอ
จอโน้นดิ
อ่ะนะครับ เห็นหน้าจอไหมลูก
ไม่ตอบ
ตอบไม่ได้ด้วย เห็นหน้าจอไหมก่อน
เปิดกล้องไหม
อ่าโอเคนะครับอ่าอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เพราะว่าสองห้องเราห้อง A และห้อง B ถูกไหมนะครับ เรียนไม่เท่ากันนะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยอ่าถ้าเกิดเมื่อวานเราได้สอนนะครับ เราก็จะเรียนเท่ากันพอดี แต่ทีเนี้ยเมื่อวานนี้ครูสอนไม่ทันใช่ไหมเพราะว่าเราโรงเรียนเราปิดกระทันหันนะครับ ฉะนั้นเราจึงสอนไม่ทัน วันนี้เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยนะครับเปิดหลักภาษาไปหน่วยที่สองเลยนะครับ เรื่องชนิดของคำอ่าเอาหลักภาษาขึ้นมานะครับ หน้ายี่สิบหน่วยที่สองชนิดของคำนะลูกนะ เปิดเลย เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเรื่องชนิดของคำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เรียนตั้งแต่ป ปสี่แล้วแหละนะ แต่ปสี่เนี่ยเราจะเรียนเรื่องคำนามคำสรรพนาม กริยาและคำวิเศษถูกไหมครับสี่ชนิดนะ แต่ทีเนี้ยพอขึ้นมาปห้าปุ๊บนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานะอีกสามชนิดนะ คือคำบุพบทนะครับ สันธานและอุทาน รวมทั้งหมดชนิดของคำจะเป็นเจ็ดคำนะ ตอนเนี้ยที่ผ่านมาปสี่เนี่ยเราเรียนไปแล้วสี่ชนิด นามสรรพนามกริยานะครับ แล้วก็วิเศษยังจำกันได้อยู่ไหมนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ก็เรียนเรื่องคำบุพบท สันธานและอุทานไปก่อน ซึ่งสามเรื่องนี้ง่ายไม่ยากนะครับ อ่ะ ทีนี้ดู มันจะ มันจะมีเหมือนกันอยู่สองชนิดนะครับ คือคำบุพบทนะกับคำสันธานนะครับ คำบุพบท อ่า ดูเลย หน้าที่ยี่สิบเอ็ด อ่า เห็นไหม อ่า ถ้ามองเห็นลูกศรก็ดูตามลูกศรนะครับ ไม่งั้นก็ดูที่หนังสือของตัวเองก็ได้ เขาบอกว่าคำบุพบทนะครับ เป็นคำที่ใช้เขียนหรือพูดนำหน้าคำนามหรือคำสรรพนาม จำได้ไหมคำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้สำหรับเรียกชื่อใช่ไหมครับ มีชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ ชื่อสถานที่นะครับ ส่วนคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เมื่อกี้นี่แหละนะ เช่น เราเรียกสัตว์ว่า เรียกหมา หมาตัวนี้มีชื่อว่าแดง อ่า มันคือคำนามถูกไหมลูก แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนสรรพนาม เราก็เรียกว่ามัน มันเป็นคำสรรพนาม มันคือใช้แทนไอแดงนะครับ เป็นต้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้ นอกจากนะครับ ใช้นำหน้าคำนามและสรรพนามแล้วนะครับ คำนา คำบุพบทส่วน ส่วนใหญ่มักระบุตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เชื่อมคำกริยากับคำนาม ทีนี้ดูบุพบทที่เราจะเรียนในเทอมนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ชนิด นะอันที่หนึ่ง บุพบทบอกสถานที่นะครับอ่า ใครถ้าเปิดกล้องได้เปิดกล้องนะลูกนะครูจะได้ดูว่าพวกเราเข้าใจไหม อ่าเวลาสอนไปก็พยักหน้าบ้างเออครูจะได้รู้ว่าฟังอยู่ได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับ อ่า ถ้าเปิดกล้องได้เปิดกล้องเลยปิดแค่ไมค์ไว้ก่อนก็พอ นะ อ่าสี่ชนิด ชนิดที่หนึ่งนะครับเป็นคำบุพบทบอกสถานที่ นะครับบุพบทบุพบทบอกสถานที่คือมันจะบอกว่า อันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน นะครับเช่นใต้ ตัวอย่าง อะไรอยู่ใต้โต๊ะเป็นต้นเห็นไหมคำว่าใต้บอกตำแหน่งบอกตำแหน่งว่าอะไรมันอยู่ใต้โต๊ะ นะครับหรือ นะครับโทรศัพท์อยู่ในมือเห็นไหมบอกสถานที่นะครับว่าโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ในมือครูนะ นะครับ หรือนักเรียนป ห้า อยู่บนอาคารเห็นไหม คำว่าบนเนี่ยนะครับคือคำบุพบท นะ อ่าเป็นต้น ทีนี้ต่อไปอันที่สองคือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เช่นแห่งของ นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือเช่นสมุดหนังสือเล่มนี้เป็นของฉันเห็นไหม นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นของฉันคำว่าของเนี่ยนะครับเป็นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ นะครับ อ่า หรือ นะครับ เอ่ออะไรล่ะปากกาแท่งนี้เป็นของฉันเป็นต้นบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ นะ อ่ะทีนี้ดูข้อที่สาม บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่น เพื่อโดยกับแก่แด่ต่อเนี่ย บอกความเกี่ยวข้องว่าอะไรเกี่ยวกับอะไร นะครับเช่น คุณแม่ตั้งใจทำกับข้าวเพื่อ ให้ฉันรับประทานก่อนไปโรงเรียนเห็นไหมครับ คำบุพบทเนี่ยคือคำว่าเพื่อ เพื่อในที่นี้บอกความเกี่ยวข้องคืออะไรเกี่ยวกับอะไรแม่นะครับทำกับข้าวถูกไหม แม่ทำกับข้าวเกี่ยวข้องกับเราต้องไปโรงเรียน นะเพื่อให้เราได้กินนะครับอันนี้คือความเกี่ยวข้อง นะ หรืออ่ะประเด็นสำคัญอีกอันนึงคือแก่กับแด่เห็นไหมครูเคยสอนไปแล้วตั้งแต่ป สี่ แก่ใช้กับอะไรแด่ใช้กับอะไรนะครับ นะ อ่ะแก่กับแด่แก่ใช้กับเด็กหรือผู้ใหญ่ อ่ะเปิดกล้องสิถามหน่อย อ่าเปิดกล้องขึ้นมาดีมากมีน้ำมนต์มีกรที่เหลือล่ะเป้า ฟ้าพี่แก้ว อ่าเหลือใครยังไม่เปิด โอเคอ่ะทีนี้ฟัง แก่ใช้กับ เด็กหรือผู้ใหญ่เป็นคนให้ นะครับสมมติอ่ะครูจะบอกว่าครูเป็นคนให้ของกับพวกเราเนี่ย ต้องใช้คำว่าแก่หรือแด่ ถ้าใช้แก่ ยกมือขวาใช้แด่ยกมือซ้าย ครูให้ของกับนักเรียนแก่ยกมือขวาแด่ยกมือซ้ายใครว่าแก่ยกมือ ยกมือขวา ใครว่าครูให้ของแก่นักเรียนถูกต้องยกมือขวา ไม่มีใครยกสักคนเลยอ่ะนี่ตอบถูกหรือยังไม่กล้าตอบเนี่ย อ่ะถ้าใครบอกว่าครูให้ของแด่นักเรียนยกมือ ก่อนก่อนยกหนึ่งคน อ่ะ อ่ะพี่แก้วยกอ่ะ อ่าการ์ตูนยกฟ้ายกอ่ะสรุปเราบอกว่าครูให้ของแด่นักเรียนใช่ไหมลูก ถ้าใช่พยักหน้างึกงึก อ่ะสรุปคำตอบคือ ผิดครับ แด่ใช้กับเด็กให้ผู้ใหญ่ แก่ใช้กับผู้ใหญ่ให้เด็กเช่นถ้าบอกว่าครูจะให้ของกับนักเรียนเนี่ยต้องบอกว่าครูนะครับมอบของ เช่นครูมอบรางวัลแก่นักเรียน แต่ถ้านักเรียนต้องใช้คำว่าแด่หรือผู้ใหญ่เช่น วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ฉันมอบของขวัญวันเกิดแด่แม่อย่างเงี้ย โอเคไหม แด่จำใหม่นะแด่คือเด็กให้ผู้ใหญ่ แก่ผู้ใหญ่ให้เด็กนะครับผู้ใหญ่อายุเยอะไงแก่ก็เลยให้เด็ก โอเคปะ อ่าทีนี้ บุพบทชนิดที่สี่บุพบทบอกเวลา เช่น ตั้งแต่ จนกระทั่ง เมื่อนะครับ ตัวอย่างยังไงล่ะ อ่านี่ไงดู นะครับ พ่อไปเชียงใหม่เมื่อวานนี้ เห็นไหมคำว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นบุพบทบอกเวลาบอกว่าเวลานะก็คือเมื่อวาน นะครับ หรือ นะครับฝนตก จนกระทั่งถึงตอนเย็น เห็นไหมบอกเวลาไหม บอกว่ามันตกนะครับจนถึงตอนเย็น นะ เธอมาถึงโรงเรียน คุณครูก็กลับบ้านหมดแล้ว นะครับเธอมาถึงโรงเรียนเมื่อคุณครูกลับบ้านหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อเป็นบุพบทบอก เวลานะครับหรือ นะครับก่อนตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาโรงเรียน บุพบทคือคำว่า คือคำว่า ตั้งแต่ถูกไหม ตั้งแต่เป็นบุพบทบอกเวลาว่ามันเช้าไงตั้งแต่เช้านะครับ อ่า มีใครสงสัยเรื่องคำบุพบทอยู่ไหม ว่ามาสิ ก่อนเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะ ไม่สับสนตรงไหนนะ อ่าจำได้ไหม แก่ใช้กับอะไร แด่ใช้กับอะไร โอเค อ่า เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่า ทีนี้เป็นคำสันธาน คำสันธานนะครับ เทอมที่แล้วครูสอนเรื่องประโยครวมไปแล้วใช่ไหม อ่า คำสันธานจะใช้กับประโยคที่เป็นประโยครวมนะครับ คำสันธานนะครับ คือคำเชื่อมเหมือนกัน แต่จะแตกต่างจากบุพบท บุพบทจะทำหน้าที่เชื่อมคำ แต่สันธานจะทำหน้าที่เชื่อมประโยคนะครับ อ่าดู สันธานจะมีทั้งหมดอยู่สี่ชนิด เชื่อมประโยครวมทั้งหมดสี่ชนิด คือรวมแบบคล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เป็นเหตุเป็นผล และเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อ่ะตัวอย่างเช่นประโยคคล้อยตามกัน ก็จะมีคำว่าจึง เมื่อ จุดๆๆก็ ทั้ง จุดๆๆก็ นะครับ พอ จุดๆๆก็ นะ อ่ะดูตัวอย่าง เช่น นะครับ เธอสอบได้ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ คล้อยตามกัน อ่ะ เมื่อจุดๆๆก็ อ่ะ ดูตัวอย่างนี้ก่อน อ่า เมื่อเธอมานะครับ เขาก็มากับเธอเนี่ยเห็นไหม คล้อยตามกันเห็นไหม มาด้วยกันนะครับ หรือทั้งจุดๆๆก็ ทั้งเธอและเขาต่างก็เป็นเพื่อนกันเห็นไหม เนื้อหามันสอดคล้องคล้อยไปในทางทิศทางเดียวกัน มันจึงเป็นประโยคสันธานที่ใช้เชื่อมในลักษณะของคำที่มันคล้อยตามกันนะครับ สอง สันธานที่ใช้ในประโยคขัดแย้งกัน เช่นคำว่าแต่ แต่ว่า กว่า จุดๆๆก็นะ เช่นตัวอย่างขัดแย้งกัน ฉันจะไปทะเล แต่เธอจะไปน้ำตก ไปที่เดียวกันไหม คนละที่ถูกไหมครับ อันนี้คือลักษณะของการขัดแย้งกันนะครับ ฉันจะกินข้าวแต่เธอจะนอนอย่างเงี้ย ขัดแย้งกันเห็นไหมครับ มันคนละเรื่องนะ หรือกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นลักษณะของประโยคที่มันขัดแย้งกันนะครับ สาม ประโยครวมนะครับ แบบให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคำว่าหรือมิฉะนั้น ตัวอย่างเธอจะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว ต้องเลือกไหม ต้องเลือกถูกไหมครับ เลือกระหว่างข้าวกับก๋วยเตี๋ยวว่าเราจะเลือกกินอะไรนะครับ อ่า หรือเธอจะเล่นหรือเธอจะเรียน อ่า ต้องเลือกไหมนะครับ อ่า อันนี้ก็ต้องเลือก เลือกว่าจะเล่นหรือจะเรียนเป็นต้นนะ อ่า ชนิดที่สี่ ชนิดสุดท้าย สันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ได้แก่ เพราะ เพราะว่า ฉะนั้นจุดๆๆจึง ดังนั้นจุดๆๆจึง สังเกตคำพูดเหล่านี้มันต้องการเหตุผล เพราะ เพราะอะไรล่ะ อธิบายเหตุผล เพราะว่าต้องการเหตุผล ฉะนั้นอธิบายเหตุผล ดังนั้นอธิบายเหตุผลนะครับ คำเหล่านี้จึงเป็นคำสันธาน อ่า นะครับ เชื่อมคำประโยคความรวมที่เป็นเหตุเป็นผล เพราะมันต้องการเหตุและผล ตัวอย่างเช่น ที่เธอสอบได้ที่หนึ่ง เพราะเธอตั้งใจเรียน เป็นต้น หรือที่เธอเข้าใจทุกสิ่งที่ครูสอน เพราะเธอตั้งใจฟัง อันเนี้ยเห็นไหม มันคือความเป็นเหตุเป็นผล มันมีเหตุและมันจึงมีผลตาม เช่นอย่างประโยคที่ว่าสอบได้ที่หนึ่ง เพราะขยันอ่านหนังสือ เหตุคืออะไร เหตุคือตั้งใจอ่านหนังสือ ผลที่ตามมานะครับ ก็เลยทำให้เขาสอบได้ที่หนึ่ง หรือประโยคที่สอง เขาเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนนะครับ เพราะเขาตั้งใจฟัง เหตุคือเขาตั้งใจฟัง ผลที่สะท้อนกลับมาคือ เขาเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนทุกสิ่งนะครับ เป็นต้น อ่ะ จบคำสันธาน ชนิดสุดท้ายนะครับ คำอุทาน อุทานนี้ง่ายมากนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา อ่ะ ดูตัวอย่าง เขาบอกว่าคำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูด เช่น ตกใจ เสียใจ สงสาร ประหลาดใจ หรืออะไรก็ตาม ที่มันบ่งบอกถึงความรู้สึกนะครับ คำอุทานมักจะอยู่ข้างหน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรี จำได้ไหมอัศเจรีคืออะไร อัศเจรีคือขีดตัวไอกับหัวลูกไอเล็กกับหัวจุด ขีดล่างลงมาและจุดข้างล่างนะครับ แบบในตัวอย่างนะ อันนี้คือเครื่องหมายอัศเจรี จะใช้หลังคำอุทานทุกคำนะครับ อ่ะ ดูตัวอย่าง ชัยโย ทีมของเราชนะแล้ว เห็นไหมครับ ชัยโยเนี่ยเป็นคำอุทานนะ อุทานบอกอะไร แสดงอาการอะไร อ่า ชัยโยคือแสดงอาการดีใจถูกไหมลูก อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู อ๋อ แสดงอาการเป็นยังไง อ่า ดีใจ ประหลาดใจนะครับ โอ้โห เสื้อตัวนี้สวยมากเลย เป็นไง แสดงอาการแปลกใจ ประหลาดใจ อุ้ย ตกใจหมดเลยนะครับ อ่า อันนี้แสดงอาการตกใจ อันนี้คือคำอุทาน จริงๆแล้วคำอุทานเขาจะแบ่งเป็นสองชนิดนะครับ คืออันที่หนึ่งที่เรากำลังเรียนกันคือคำอุทานบอกอาการนะครับ บอกอาการว่าเป็นยังไง ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ ตกใจ เศร้าใจนะครับ อีกอันนึงเรียกว่าคำอุทานเสริมบทนะ คำอุทานเสริมบทก็คือคำอุทานที่เอามาต่อคำคำนั้น เช่น กับข้าวกับปลา หมูหมากาไก่ ถ้วยโถโอชา นะครับ อ่า อันนี้เราเรียกว่าอุทานเสริมบทนะ อ่า นะ อ่า จบนะครับ สำหรับเรื่องชนิดของคำมีแค่นี้นะลูกนะ มีอยู่สามชนิด อ่ะ ทีนี้ เปิดกล้อง เตรียมตอบคำถาม เดี๋ยวถามใครคนนั้นเปิดไมค์ตอบนะ เดี๋ยวใครยังไม่เปิดกล้อง ใครเปิดกล้องคนสุดท้ายจะถามคนนั้นแหละ อ่ะ ไอ้เปา เปิดกล้องคนสุดท้าย เตรียมตัวตอบ ยัง ยังไม่เปิด เปา อ่ะ ถามคู่ แพ็คคู่เลย อ่ะ พร้อมตอบคำถามหรือยัง นะ อ่ะ วันนี้นะครับ ครูสอนเรื่องชนิดของคำใช่ไหม ครูสอนไปกี่ชนิดเปา เปิดไมค์แล้วตอบ ตอบไม่ได้เดี๋ยวให้กระโดดตบตรงนั้นแหละ อ่ะ ชนิดของคำวันนี้ครูสอนไปกี่ชนิด อ่ะ อยู่ด้วยกันสองคนตอบมาเลยทั้งคู่เลยกี่ชนิด ไม่ต้องมาส่ายหัวให้ตอบ นี่ปิดกล้องแล้วแอบไปนอนมาใช่ไหม หรือปิดกล้องแล้วแอบไปเปิด TikTok มา อ่ะ วันนี้ครูสอนคำชนิดของคำกี่ชนิดลูก
สี่
ฮะ
สามครับสาม
อ่า สามชนิดเก่งมากนะครับ มีชนิดไหนบ้างก่อน อ่ะ ชนิดที่หนึ่งที่ครูสอนไปคือ อ่ะ เปิดหนังสือดูตามลูกเปิดหนังสือดูตาม อ่า ชนิดที่หนึ่งคืออะไรครับ ก่อนแกอย่านิ่งนาน เอาต่อมาเร็วๆต้องการตัวช่วยไหม ก่อนได้ยินครูไหมลูก
ได้ยินครับ
อ่ะ คำชนิดของคำชนิดที่หนึ่งที่ครูสอนเมื่อกี้เนี่ย คืออะไร
คำ
อ่าคำบุพบทชนิดที่สองครับ ดูหนังสือดูหนังสือไม่ต้องดูหน้าจอมันตัวเล็ก
หนังสือหายอ่ะ
ชนิดที่สองคือ ใครเนี่ยจารุวรรณใครเนี่ยมองเห็นหน้านิดเดียวเองเนี่ย เอาหน้ามาให้ครูดูซิว่าของใคร อ่ะก่อนโอเคหยุดก่อน ปิดไมค์แป๊บลูก อ่ะเมื่อกี้ก่อนตอบแล้วชนิดที่หนึ่งคือคำบุพบท จารุวรรณ คือใคร ตอบชนิดที่สองคืออะไร
คำสันธานคะ
คำสันธานคะใครตอบคะขอดูหน้าหน่อยคะ เดี๋ยวไม่เช็คชื่อให้นะจุ๋มเหรอ ใช่ไหม อ่ะโอเค
ใช่
อ่ะชนิดที่สามนะครับ
คำอุทาน
อ่าคำอุทานพี่แก้วตอบใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ครู
อ่าโอเคดีมากนะครับคำอุทานอ่ะทีนี้ฟัง นะครับ อ่ะดูอันที่หนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับคำบุพบทนะ ฟ้า คำบุพบท นะครับ ฟ้าได้ยินครูไหมฟ้า ครูจะถามฟ้าเรื่องคำบุพบท อ่านะครับ คำถามคือ พัดลม นะครับอยู่ในห้องคำบุพบทคือคำว่า พัดลมอยู่ในห้อง คำบุพบทคือคำว่าอะไรใครตอบได้ช่วยฟ้าได้
ลม
คือคำว่าอะไร
พัดลมเหรอครู
ฮะ
พัดลมเหรอ
พัดลมเป็นประธานลูก เป็นประธานเป็นคำนาม ถูกต้องไหม อ่า อยู่ในห้อง อันไหนคือคำบุพบท
ห้อง
ห้อง ห้องเป็นคำนาม เนี่ยเหลืออยู่สองประโยคแล้วตอนเนี้ยเหลืออยู่กับในเนี่ยจะตอบอะไร
อะไรนะครู
เหลืออยู่สองเหลืออยู่สองคำตอนเนี้ยเหลืออยู่กับในเนี่ยอันไหนคือบุพบท
ใน
<laughs> อ่ะถูกนะครับในคือคำบุพบท เป็นคำบุพบทชนิดไหนน้ำมนต์
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ บุพบทมีอยู่สี่ชนิดเนี่ยบอกสถานที่
ไม่รู้
เป็นเจ้าของเกี่ยวข้องและเวลาตอบอะไร
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาไม่รู้ ต้องรู้
ไม่รู้
ครูคะเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะคะ
ไม่รู้
ครูถามว่าคำว่าในลูกพัดลมอยู่ในห้องเนี่ยเป็นคำบุพบทบอกอะไร บอกสถานที่บอกความเป็นเจ้าของบอกความเกี่ยวข้องหรือบอกเวลา
บอกความเป็นเจ้าของค่ะ
สถานที่
อ่ะใครตอบสถานที่
หนู
อ่าเก่งมากนะครับในบอกสถานที่บอกว่าพัดลมมันอยู่ในห้องนะ โอเคนะการ์ตูน อ่าโอเค ต่อไป คำสันธาน เชื่อมประโยคเดียวประโยคความรวม มีสี่ชนิดนะครับคล้อยตามเป็นเหตุเป็นผลขัดแย้งกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคำถาม นะครับ พี่กินขนม แต่ฉันกินข้าว เป็นคำสันธานชนิดใด เอ่อ ถามใครดีวะใครอยากตอบว่ามา พี่แก้ว พี่กินขนมแต่ฉันกินข้าวเป็นคำสันธานชนิดใด
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะลองดูสิ พี่เนี่ยมันกินขนมใช่ไหม แต่ว่าฉันเนี่ยกินข้าวเป็นประโยคแบบไหนคล้อยตามกัน ขัดแย้งกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นเหตุเป็นผล
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหรอ
ปะ ครูให้เพื่อนช่วยมั่งได้ปะ
ให้ได้ไม่ได้ว่าเลย สังเกตนะมันมีคำว่าแต่นะลูกนะ คำว่าแต่เป็นคำสันธานชนิดไหน
ครูไม่ได้
หนูหนูรู้
อ่ะก่อน ข้อไหนลูก
ความขัดแย้ง
อ่าครับเก่งมาก นะครับ เป็น คำสันธานที่เป็น
ครูไม่ได้ยิน
อ่าอ่าอ่าก่อนปิดมาแล้วอ่ะ ก่อนบอกว่าขัดแย้งถูกต้องครับ คำว่าแต่นะเป็นสันธานเชื่อมประโยคที่มีลักษณะขัดแย้งกันสังเกตไหมพี่มันกินขนมอะ แต่เรากินข้าวอะมันคนละอย่างกันถูกไหม นะครับมันจึงขัดแย้งกันไง นะครับโอเคนะ สุดท้ายคำอุทาน
ครูจะตอบแล้ว
ถามการ์ตูน ชัยโยเป็นคำอุทาน แสดงอาการแสดงอารมณ์อะไร อาการอะไร
ดีใจครับ
อ่าดีใจเก่งมากนะครับอ่ะสรุปนะครับ วันนี้เราเรียนชนิดของคำไปสามชนิดนะคือบุพบทสันธานและอุทานนะครับอ่ะทีนี้สั่งงานแบบฝึกหัดนิดนึง ใครอยู่กับหนังสือเปิดเลย แบบฝึกหัดหน้า เอาหน้าสิบเก้าดูหน้าสิบเก้าลูกสิบเก้ายี่สิบทำข้อสองกับข้อสามแค่นี้พอนะครับ ข้อสองเนี่ยให้เติมคำบุพบทลงในช่องว่าง แล้วเขียนบอกว่าเป็นบุพบทชนิดใดตัวอย่างเช่น บ้านของฉันอยู่จุดๆๆตลาดเห็นไหมมันอยู่อะไรตลาดล่ะ อยู่ใกล้ตลาดอยู่ในตลาดหรืออยู่บนตลาดนะครับ แล้วก็ตอบมาคำว่าใกล้เป็นบุพบทบอกอะไร บอกสถานที่บอกเวลาบอกความเกี่ยวข้องหรือบอกความเป็นเจ้าของแล้วก็ตอบมาโอเคไหมอ่าทีนี้เปิดไปหน้ายี่สิบข้อสามนะครับ หน้ายี่สิบข้อสามเนี่ยให้เติมคำสันธานแค่นั้นนะครับ เช่นพี่ชอบร้องเพลงจุดๆๆน้องชอบเล่นกีฬา คนละอย่างกันถูกไหมฉะนั้นเราต้องใส่อะไร คนละอย่างแสดงว่ามันขัดแย้งกันอยู่ เราต้องใส่สันธานชนิดไหนคำว่าอะไรนะครับ
แต่
อ่าถูกต้องคำว่าแต่เป็นต้น เช่นพี่ชอบร้องเพลงแต่น้องชอบเล่นกีฬา แค่นี้เอง โอเคไหมอืม
ครูคะหน้าที่เท่าไหร่มั้งคะ
หน้าที่สิบเก้าลูกสิบเก้าข้อที่สองแล้วก็หน้ายี่สิบข้อที่สามสองข้อ โอเคไหมน้ำมนต์
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ใครมีอะไรจะถามอีกไหมคะพี่แก้วจุ๋ม
ครูคะคำมันต้องซ้ำกันด้วยปะคะ
ใช่ครับคำซ้ำกันได้ลูกไม่เป็นไร เอาแค่ประโยคมันถูกก็พอ
โอเคค่ะ
ฟ้า มีอะไรสงสัยไหมอ่ะถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยลองทำเลยทำเสร็จแล้วก็เอากล้องเนี่ยส่องให้ครูดูว่าถูกไหมนะมีเวลาเหลืออยู่ลงมือทำเลย เสร็จข้อหนึ่งแล้วส่องเลยเดี๋ยวครูดูเองว่าถูกไหมอ่าลงมือทำเลย ใครเสร็จแล้วเปิดไมค์เรียก เดี๋ยวครูจะได้ตรวจให้เลยแล้วก็อธิบายให้ฟังเลยนะครับ วันนี้เราจะสอนกันแบบเรียลไทม์